อ้าวคุณผู้ชมคะนับถอยหลังนะปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอย่าว่าไปนี่เราเข้าเดือนธันวามาแล้วนะ
อืม ใช่
อีกไม่กี่วันก็สิ้นปีแล้วมีคนไปเคานต์ดาวน์ด้วยยังเออ
โอ๊ยมีแน่นอนค่ะ
เนี่ยแจ๊กกะลีนมีแล้วเชอรี่มีแล้วคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็มีแล้วเหมือนกันค่ะน้องญาญ่า
เออ
อุรัสยาค่ะน้องออกมาประกาศต่อหน้ากองทัพสื่อมวลชนเมื่อวานนี้เลยบอกว่า
อืม
หนูจะไปเคานต์ดาวน์กับพี่ณเดชน์เอ
ว้าว
อก็ชัดๆกันไปเลยค่ะแล้วสถานที่เนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่ไปใกล้ๆนะคะน้องญาญ่าบอกเลยว่าจะเตรียมตีตั๋วบินลัดฟ้าไปยุโรปค่ะเพราะว่าเคานต์ดาวน์ปีนี้มันพิเศษสุดๆตั้งใจอยากจะพาพี่ณเดชน์เนี่ยไปพักผ่อนไปสวีทนั่นแหละเออไปเติมความหวานกันสักหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะพี่ณเดชน์โหมงานหนักมากค่ะไม่ค่อยได้เจอกันเลยอะและที่สำคัญค่ะครั้งนี้จะเป็นการเคานต์ดาวน์ด้วยกันเป็นครั้งที่สองตั้งแต่คบกันมาสิบปีโอ๊ยเขาน่าเอ็นดูนะคุณเนาะคือต่างคนต่างงานเยอะเนาะยืนยันว่าการไปเที่ยวครั้งนี้เดี๋ยวจะมีรูปคู่หวานๆออกมาให้เสิร์ฟแบบเอาฉ่ำๆกันเลย
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ย้ำไว้เลยนะคะว่ากดไลค์ได้แต่ไม่ต้องเข้าใจผิดว่านี่คือรูปพรีเวดดิ้งนะคะยังไม่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
ปีใหม่ไปเที่ยวค่ะปีนี้ไปยุโรปกับพี่แบร์ค่ะปีนี้
ไปไปไปกี่วันคะ
เอ่อประมาณอาทิตย์นิดๆค่ะทริปนี้เป็นทริปที่ที่จริงๆอยากอยากไปมาหลายปีกันแล้วค่ะก็ถือโอกาสได้ไปก็อยากสวีทบ้างค่ะ เพราะว่าเอ่อ ถือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะเพราะเพราะทำงานแบบเยอะกันทั้งคู่เลยคือจริงๆเราเคยเคานต์ดาวน์ด้วยกันแค่รอบเดียวแบบในใน สิบกว่าปีที่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจะเป็นแบบว่ารอบสองในการในการเคานต์ดาวน์
ดูนะคุณผู้ชมคบกันมาสิบกว่าปีนี่เขาดาวด้วยกันอีกครั้งที่สองแล้วก็บอกเลยว่าอีกนิดนึงความสวยเป็นเหตุ
อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
ญาญ่านั่งเฉยๆเลยจ้ะเดี๋ยวพี่ณเดชน์จัดการทุกอย่างทั้งจงทั้งจองทุกอ๊ย่างทริปเรียบร้อยเลยนะคะ
อืม โอ ย เอาใจสุด ๆ ไปเลยค่ะ เหมือนกับคู่รักคู่